สบายดีมินิบาวรถเข้ามากรุงเทพเนาะแลก็มาพออ่อให้พื่นสบายดีอ่อสบายดีบาวรถสบายดีเอฟซีบรถนั่งกันแล้วกันมินิบาวรถเข้ามากรุงเทพแล้วก็มาอยู่อยู่ใช้ยังไงตอนนี้เขาอยู่ที่สนนมพญาใทา้แต่ว่าตึกที่เขายืนอยู่นี่คือตึกสยามสแควร์อ,อันนี้คืออาณาจักของสยามเลยเนี่ยรว,ว่าน้องบ้ฮูก็จะให้ให้อ้ยแบบแนะนำว่าสถานที่แบบนี่มันอยู่ยบนไหนปกติแล้วเขาเห็นสวนอยู่ผืนดินเนาะแต่ว่าสวนอยู่อยู่ทั่งฟ้าเนี่ย ส่วนดี่เเห็นอีกังฝาเด้เนี่ยนะและรอบๆตัวเห็นบ่มีแต่ตึกเนี่ยอันนี้มันเป็นตึกห่างเด้ตึกแบบมี<ะ>รูทรงแปลกตาเลยเด้โอ้ภาพภาพ้าเบิ่งเนี่ย้าเราเบิงเ่งอ๋อนี่ประเทศไทยนะพนจะมีแบบว่าทุกตึกนะพนจะมีต้นใหม่เด้คือต้นใหม่เนี่ยคือปอดเด้ต้นใหม่เนี่ยคือชีวิตเด้นะฮะแบบควบคู่ไปกับธรรมชาติเลยบ่มนม่คือความจเจริญที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ ประเทศทไทยเด็นะตัวสังเกต์เนี่แต่ตึกนะจะมีต้นใหม่ด้ยเพราะว่าเพราะว่าบนนองอยู่ะ่ะน้องเ,นนอเคยเห็นแบบนี้เนาะ<อ>แบบน่องมาเห็นแบบนี้แบบว่าตื่นเต้นบุกเคยเห็นแบบนี้หรือบอุกเคยไปสายจักเถื่อบุกเคยไปจักเถื่อ,อแล้วก็บุกเคยเห็นแล้วก็บุกเคยเห็นผมขู่กันไปเลยอสองอย่างคือตอนนี้นะถ่องไฟยังปิดย่ปกติแล้วเน่ยนังแรงนะันจะเปิดไฟตึกแกะนะ<อ>และสิ่งที่น้องจะเห็นแบบว่าเด่นคือจุดนี้น,นะตึกคิงพาวเวอร์มหานคร ตึกนี่บอกอ่ะแมนต้นนี่สูงๆนี่บ่แมนตรงนั้นจะเป็นสกายวอล์กเด้ที่ยืนออกมาเป็นกระจกแก้วเด้ที่มีคนขึ้นไปด้านบนจะชมวิวตรงนั้นเด้เป็นตึกที่มีจุดชมวิวสูงที่สุดในประเทศไทยตึกส่องแสกส่อกแสกนี่เนาะแมนคือปัวกัดเน่ยน้องเลยเป็นหลุมส้งลับบิดเนี่ยนะแบบบิดน่ะข้างแรกของนอกเลยไ้ที่มาเห็นอ่ะน้องเขาฟังนี่เขาฟังนี่น้องเช่นตึกอีกอย่างหนึ่งน้องสิบอกว่าเฮ้ยตึกยังไงนะ เป็นสวนนอะุคนนอเป็นสวนแต่ว่าอยู่สูงสูงปกติแล้วเาเห็นสวนอยู่พืน้นดินเนอะแต่ว่าสวนตรงนี้อยู่ทั้งฟ้าอยู่ทังฟ้าแปลกวะ<อ>นั่นนั้นบางคนก็บอกว่าตึกหมุนเองได้นี่เป็นแม่นแม่นตึกยังไงสื่อตึกอ่ะบยุสกสกายทาวเวอร์โอแต่ก่อนตึกเนี่ยแต่ก่อนนะสูงที่สุดในประเทศไทยเรียกนี่ประมาณแล้วเนี่ยนี่ เออทึกมั้อ่ะวิวดีเลยลขึ้นมาเห็นปะนี่แหละคือความไฟฟันของไอ้ก็อยากไปแต่ว่าไอา้ก็บผมเคยไปยักเถียจุดนี้นะนอกจากตึกแล้วมองต่ำๆลง,งมาสเห็นรถไฟฟ้าสองชั้นสามชั้นได้เด้ตัวบังดีๆได้สามชั้นพผมนี้นนะบรรยากาศดีดีเลยนอกบังเคยนอกบังเคยมาเนาะครั้งแร<ถ>กเป็นยังคือยังอยากมากรุงเทพอยากมาแบบ อยากเห็นอ,อยากเห็นแบบว่าบเ่เคยเห็นจักเถืออ่อเลยเป็นจริงเลยเป็นจริงเลยเห็นลเลยตื่นเต้นดีเพราะว่าเห็นสิ่งรอบข้างนี่เป็นแบบว่านบกเคยเห็นนั่นแหละอตอนนี้ที่ว่าตัวม้าเนี่ยเดี๋ยวไปใสแนนตอนนี้มือนีมาบ่าาท่านได้ไปใสเลยมีแต่มาพออายเลยอจุดเดียวเลยจุดนี้เลยอนี่แหละคือความตื่นเต้นนะคือคนเราไลๆคนกับไฟฟันอยากมากแต่ก็บ่มีโอกาสได้มา นะฮะแต่ก็เสียดายแท่นเนาะหลายคนทีหาโอกาสจากมากแต่ดีวยความทีการมาเที่ยวกับ้องใส่เงินสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเห้งานเท่านั้นถึงจะได้มาเที่ยวแบบดีได้เนี่ยต้นใหม่ตัวเมื่อกี้มันเป็นต้นใหญ่เนี่ยม่ได้เกิดเองได้นี่งมได้เกิดเองแล้วเนี่ยนะแล้วแปลกไปกว่าน,นั้นนะมันจะปลูกแกต้นใหม่แบบผืนเมืองเลยได้ผืนบานนี้ได้อะไรบ้างเท่าื่นตน้นนี้เนี่ยลอกฮักบ่ ดอกพูดพูดซ้อนนี่บอพูดซ้อนดอกไมอเกิดเนี่ยมูบาต์กันเนี่ยนี่กรแนมกันเป็นเท่งเนี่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 เป็นยังไงเป็นคือเป็นอาคารสำนักงานเป็นออฟฟิศนะอ๋อโอ้สูงโอ้เนี่ยไปข้อหักได้ดิระวังดิสงไรนา่เหมือนแรงนะน้องเจนดวงพระอาทิตย์ดวงตะวันตกมองนี่ดินะพอดวงอาทิตย์ตกมาเนี่ยดวงอาทิตย์กับที่ซองใส่ตึกได้เห็นหมดกระทุกเลย มองเห็นปรากายคือยังท่องข้ามบุญนี่ยเวลาิพาทิ้ตกอยู่ตรงนี้เนี่ยรถไฟเห็นไหมสองขันสวนกันนั่นนั่นนั่นน่นนัโมเมนต์ที่สนกันบ่ปาร์ตช้อพูนแล้วเบิ้งคือยังรถไฟสนกันถ้าเบิ้งแบบว่าความตื่นเต้นเขาเสียโอ้โหแบบนี้มันมีอยู่บบประเทศไทยนะถ้ามีโอกาสพาน้องไปขึ้นได้เลยขึ้นรถไฟนะแม่นบ่เคยขึ้นดิไม่แม่นเสืออยู่แบบเราเคยขึ้นรถไฟนะอีลีบ่เคยขึ้นเลยตี้ โหลดไฟรหลดไฟแหลนน้ำดินนี่ยังบ่เคยใต้ดินก็บ,บ่เคย<อ>ร้อยผ้าก็ยังบวเคยหมาว่าเป็นจะตื่นเตือนแท่นใช่ไอมแตจะไปให้กันได้เนี่ยบวเคยยังเลยมาจากมือเนี่ยพุงเจียมเนี่ยมือแรกเลยมือนี้เมือม่อก่อนแต่ก่อนปีสองพันสิบเก้าเคยมา<อ>แต่โควิดแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาใหม่รอบนี้เพราะว่ามาส่วงสองปีสองพันสิบเก้ามาแต่ว่าบบ่เคยไปใส่ มีแต่เห็นงานเดี๋วก็ขับหอเห็นงานขับหอไม่ได้มีแบบไปเที่ยวไปเบิ่งบ้านนี้ข้อมือไฟฟันคืออยากไปนั่งรถไฟฟ้า BTS แม่เพราะว่ากโบเคยโบเคยนั่งแจ็คเถื่อนั่นคืออยากไปเขินทางไหนเดี๋ยวกูแจ็คไม่สายปากรุงเทปมีรถไฟฟ้าเห็นยูทูบเบอร์ถ่ายโอ้นั่นยูทูบเบอร์ถ่ายโอ้ไปอีกลอบเบิ่งกันวะแม่นแบบว่าเห็นสถานที่ต่างๆที่เขาถ่าย อยากลองไปเบอร์บอ,อกเปนตื่นเต้นนะก็อยากไปกันเนี่ยสิ่งไหนที่มันตื่นเต้นเท่ากับจตื่นเต้นคล้อยตาเ่พราะว่าสิ่งใหม่ๆหม่ที่เขาอยากเห็นเขาเห็นแต่ในโซเชียลแต่เขาไม่เคยสัมผัสตัวจริง,อองนอกเลยอยากมาสัมผัสตัวจริงนน่นมันนี้สิพ้า้องไปเนี่ยรถไฟไฟ้ารถลอยฟ้ารถมุดดินนะรถไฟมีคนขับอีกนะีระแสงเนี่ยโมแม็กออกไหมโอ้นั่นบอก เจอ่อถูกสามสี่สามงาโอ้ต่างล่องเบิ้งแล้วต่างล่องเบิ้งแล้วขึ้นบอข้ามวามผู้ซึกความผู้ซึกอติได้ไปเห็นนี่ก็แบบว้าวเลยแหละว้าวเลยเนาะแมนเพราะว่าแมนแบบปากมีนสั่นไปเลยเนาะผมเคยเห็นครั้งแรกของของของน้องเอ้าถ้าคิดว่าตัวเองบ่เคยมากเราคิดว่าจได้เขาสิไปถือจ้ะเพราะว่าบางคนกับวามากรุงเทียร์ยานลงเนี่ย กะมีมีน้องเพิ่นพามาโอ้น้องมันก็จะเก่งเนาะเส้นท่าหนอนมันก็จะขู่นะแล้วกะน้องเพิ่นพามาให้เพราะว่ากางซีเห็นหน่ายถ่ายละบ่เห็นอ้ายพาไปแบบอาคือยังตื่นเต้นเป็นเป็นแต่อยากมาแท้เลยว่ก็เลยอยากว่าไปเบิ่งนวัดจงที่อายไปมันตื่นเต้นือยังสีอายตื่นเต้นอยู่บ่นะจากชุดนี้เนี่ยอายจพาไปเป็นนางหม่องถึงเนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ยมันเป็นมันเป็นคือยังโน่นเนี่ยนะบังเต้ด้วยนะ เนี่ยยาเหมเล่นกับสมีไฟเลยตรงนี้เนาะอ๋อเปิดมีไฟเปิดอัตโนมัติบ่อแมนเป็นเป็นตั้งสวิฟต์แสงเลยไม่น่าแสงหมืดไฟมันก็สิหุ่งขึ้นมาเลยเนี่ยเป็นออโต้เลยเนาะเดี๋ยวเขาจะยางอ่อนไปทางนั้นแต่คืนไปทางนั้นจริงๆริงแต่เขาลองยางจากนั้นขึ้นมาเลยแต่กยางลงมาตรงนี้เขาจะเห็นภาพแบบแบบมุมตึ๊กอยู่นี่ปิดไฟบ้างปิดไฟลายทรงชาติไทยมุมเนี่ย ขึ้นขึ้นมานีแห้งแห้งได้วิวไปอีกเนาะนี่มุมเนี่ยย่าเหมือนแรกเลยมันเปิดไฟนะะโอ้แบบคือจะเป็นวิวแล้วก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่งามเด้อฝุ่นฝุ่นฝุ่น,นมองไปนร่เต็ไมไเวลาฟาเขาดูนมาสตงเตือนเขนาทำได้เวลาเลีเ้ยวบังตึกเนี่ยเลี้ยวข้อสิฮักค่คอยเลี้ยวนะต้องออกไกลๆก่อนดลยเนี่ยสูงสูงนี่บอก บางคนอาจคิดว่ายุงเทียบเนี่ยอาจจะมีแค่ตึกเดียมีต้นไม้เดียวน้อนี่มุมนี้<ต>โอ้โห<า><ไ>ประจัยอยู่น<ช>ะไอคือหูแบบว่าสถานที่ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไอยไปนะอาจจะถามคนไทยเด็กก็อ,อาจจะมาเด้ยริ่งไอบูหูหรอ,อกตุ่มเ,เท้าเจ้าบ้านเขาก่อนว่าอันนี้คืออีหอย่างนะ แล้วก็จับจุดว่าจุดนี่คืออย่างแล้วก็ฉีกไปซ้ายฉีกไปขวาอันนี้เหม่นสถานที่แบบใจกลางโบรายหรือว่ายังบ่ใจกลางเนี<ๆ>่ยแ,แต่อาจจะบอกว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็นจุดที่อบ้อมอย่เป็นสำนักงานออฟฟิศเป็นสถานศึกษาเป็นโรงเรียนเนี่ยแล้วก็เป็นจุดที่คนหลายๆคนจะมาเดินไปเดินมาแถวนี้พอจุดนี้จะเป็นจุดที่มไม่รุินิ่นมันเดินตรงสยามสยามสาแควร์้านลางนะี สยามสแควร์อยู่ตรงนี้แหละนี่คือสยามสยามสแควร์แม่น้องเออตึกป่ะทึกทึกสยามสแควร์ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวไปนี้ปุ๊บแล้วก็ไปอ่าสยามพารากอนสยามพารากอนสยามรีคาร์บูรี่สยามเซ็นเตอร์สยามสแควร์อันหัวเรืองๆอกันนะแม่นยังตึกคือกันวไว้หบดจุดกันยูนิตเทาเวอเดินอ่ะหัวเรืองๆจะคือเฮ็นละโงกเนาะโอ้วาสันบอก็คืออยู่ที่น้องเนาะนั่นตรงชาติไทยว้า มาประเทศไทยแล้วคนลาวถ่วงหัวไปเลยเพราะรว่าคือเฮ็ดคือเฮ็ดเขาบเ่เคยเห็นเนะาะเขาถ่วงเป็นธรรมดาแต่ท่านกกบ,บอกเคยเห็นกั่คนไทยคอมเมนต์ว่ามันคือตึกอีหยังนะเป็นการเรียนรู้ของพวกเฮาที่พ่อพวกเฮากับพ่ฮู้เด้่ยเพราะว่าบ,นะบหมู้อีหลีคอมเมนต์มากื่อเป็นแนวทาลงลมก็เย็นะนะน้องได้อีหยังแน่ขึ้นมานี่ได้สืบอากาศโอ้สืบอากาศเดี่ยวพูดนะว่ามันคืออีหยังเนี่ยเพราะว่าเดินผ่านไกล่านมากไปสู่อากาศเคย็นมาก แล้วก็ได้เห็นสิ่งใหม่ๆโอ้ทั้งนี้ก็มีอีกหลายที่ไหนปะตรงนั้นโอ,ไอน้ไอ้นึ่งโอเจ้าหลก็ยังเพิ่งเคยเห็นชัดๆมาแรงขึ้นนี่ไห้กันเลยอันนี้สูงนี่ป่าจักเมตรเด่นว่ยโธ่ตัวนี้ป่ะไปก็กมกันได้ตัวนี้อันนี้แหละคือเทียบใส่ตึกกับประมาณหลังจักสั้นเด้อเจ็ดสั้นแปดสั้นแหมน้องนี่โอ้สิบสั้นเหมือนตรงนี่ตามหลังค้า บรรยากาศดีดีเนาะดีป่ะครั้งแรกข้างนอกเลยไอ้เอ,อ้เ,เป็นบุญเด้่นี่มาเห็นเ่ยดีใจด้ที่ตัวมักนะเพราะว่าห้องขึ้นมาก,กับเดี<ส>๋ยวพูดว่าทั้งทงเนี่ยมันมีอีกอย่างปกติแล้วเนี่ยเพื่อจะจะัดสรรพื้นที่ของตึกเนี่ยให้มีประโยชน์ที่สุดเนี่ยแต่ว่าเผื่อยังมีการที่จะแบ่งเป็นโซนเหมือนสวนสาธนารณะให้ครับคนที่ขึ้นมาดันบนเนี่ยปกติพื้นที่คนนี้มีคุณค่าเน่นี่ต้นต้นใหม่เ้นอ่ยต้นเนี้ย มันอันอื่นมาสมเสียวลเลยเดี๋ยวเด้อจะไปเด็ดพวกคนเนอะสมเสียวแล้วเนี่ยใบสมเสียวเนาะการลองไปเด็ดดุลย์อยู่ดุลย์อยู่ดูแต่ตามือห้ามต้องของเจนซี่ยะพี่พอพี่พ่อเนี่ยจากจุดนี้นะนี่มีกระไรหมองนี่อ่านสีผ้าไปเนาะเลยฮะเนาะจากจุดนี้เดี๋ยวจะลงไปทางล่างจะพาลงไปนู่นไปตรงเอ่อวันหันแห่งคือเฮดมือนี้มือนี้ขอให้อ้าย พาเลาะเบึ่งในสถานที่ต่างๆในเยิ<ใ>นดี้องยินดีวันนี้เขาก็จะพานน้องไปประทุมวันปทุมวันวน,นี่ยก็คือตรงแยกนะ้เขาเรียกว่าแยกประทุมวันนี่ยที่เห็นเป็นเหตุแตนะคือมันเป็นศิลปะลวดลายของกรมศิลปะอีกตัวนึงกรมศิลป์แค่ก็คือเป็นเหมือนดอกใบบัวเพราะว่าสถานที่เราเห็นนั่น,นก็คือแยกประทุมวัน,แ,วนแต่ก่าเป็นสระบัวฟังสะประทุมเนี่ยตรงที่สมเด็จพระเทพเป็นประทับอยู่ สระบุทุมพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่วัดวัดที่เป็นพระที่อัญเชิญมาจากประเทศลาวคนลาวเจริญวุรีตรงนั้นน่ะเป็นวัดที่เข้าไปแล้วเหมือนป่าต้องเงียบสงบตรงนั้นน่ะแต่ก่อนแต่ก่อนอย่างนี้ยังมียังยังเข้าไปตรงนั้นน่ะไปไปนอนไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากท่านไปต่อหน่อนหรอกเนาะโอเคโอเคพี่ต่อไปหรือว่าแมนแมนแมนไมายเพิ่นพาไปหลอก เบื้อง EP ต่อไปนะในช่องบอาโรดเดอร์นะครับท่านผู้ชมท่านได้ชมบางรายชีนชอปในการนำเสนอของหน้องอย่าลืมกับพี่กุลัยเป็นกำลังใจให้หน้องครับเดีย่ยเบอรนี้บาลรถเคาลา์ไปก่อนสบายดีสบายดีสวัสดีครับ